อรุณสวัสดิ์จ้า
สวัสดี
ชื่อของฉันก็คืออุชิยามาดะฮิโรชิเกิดเมื่อปีชวะที่ 21 ที่เมืองคารุมะจังหวัดโทจิคิตอนนี้อายุย่างเข้าวัยกลางคนแล้วสมัยเด็กมีฉายาว่าฮิโรชิหัวไวจบคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยโตเกียวแล้วก็ต่อเข้ามหาวิทยาลัยซึคุบะหลังจากนั้นก็มุ่งมาทางการศึกษาตลอดปัจจุบันเป็นอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนมัธยมเซริที่มีชื่อเสียงฉันเคยเจอปัญหาต่างๆแล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคมามากมายกว่าจะเป็นอาจารย์จนถึงทุกวันนี้ได้ตีกันในโรงเรียนแต่งตัวไม่เหมาะสมกลั่นแกล้งไม่ยอมมาเรียนแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาใหญ่แบบที่ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยนั่นก็คือ
นี่พอคนนิซึกะน่ะรู้สึกจะทำอะไรกันอีกแล้วนะ
เรามาดูกันดีกว่า
โอนิซึกะอยู่ไหนอยู่ไหนไหนอยู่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 ไหน
เอาไป พร้อมวิ่งนะครับ
โอนิซึกะ
ก็บอกแล้วไง ถ้ามีปัญหาก็ไปว่าแต่ผอ.เอาเองสิครับถ้าเป็นคนบอกผมเองนะว่าผนังตึกมันสกปรกช่วยทาสีใหม่ให้ที
ท่านบอกให้ทาสีใหม่เท่านั้นไม่ใช่เหรอไม่ได้บอกให้วาดรูปเล่นสักหน่อยนะแล้วนี่มันอะไรกัน
อะไรกันไม่ได้วาดเล่นนะครับศิลป์นะครับศิลป์ดูไม่เป็นเลยเหร้อฮะ
โอ ยมันศิลป์ตรงไหนของแบบนี้มันแค่วาดเล่นชัดๆเลยรู้ไหมเคยมีคนบอกว่าศิลปะสมัยใหม่ของอเมริกาน่ะเริ่มจากการวาดรูปเล่นตามฝาผนัง ยังไงก็ช่างมันเถอะน่านายไม่ต้องมาออกความเห็นหรอกก็นี่มันอะไรกันเอาพวกเด็กนักเรียนมายุ่งด้วยอย่างนั้นเหรอ
ทุกคนมาช่วยกันทำนะมันสนุกกว่าตั้งเยอะไม่ใช่เหรอครับ อ๋อไหนๆก็วาดแล้วเอาเป็นภาพที่ระลึกก่อนจบการศึกษาเลยดีไหม
ภาพที่ระลึกพิธีจบการศึกษาของระดับมัธยมใครเขาใช้ภาพนี้กันเล่าหลีกทางกลับเดี๋ยวนี้เลย
ตายแล้วขอโทษนะคะ
นี่เอามาคนหนูมาเร็วเข้า เป็นไงบ้างครับอาจารย์ใหญ่ ว้าวไอ้แบบนี้เช็ดไม่ออกนะฮะเนี่ย
โอนิซึกะ เฮ้ย ล้างสีออกก็จริงแต่ผมมันร่วงไปด้วยเป็นร้อยเส้นเลยหน่อย
ที่เกิดดีจังเลยนะเธอ รีบอาบน้ำดีกว่านะเดี๋ยวเข้าเรียนไม่ทัน
แล้วแว่นตานี่ตาสิมันทำไมทุลักทุเลแบบนี้ก็ไม่รู้จะแบบ
อ๋อ
เสียงไปร้องอย่างตกใจของนักเรียนหญิงหนึ่งในนั้นที่ส่งเสียงเรียกฟุคุโรดะอาจารย์พระผู้พิทักษ์คุณธรรมให้ไปช่วย
ช่วยด้วยค่ะไอ้พวกโรคจิตนะคะแต่โรคจิตจริงๆ
เดี๋ยวไม่ใช่คนที่ยอมรับประตูเองอะ
เฮ้ยจะมาอ่านมากไปแล้วให้ปล่อยให้บ้านที่พักเข้ามา
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนคุณโรดะฉันเอง
ตาย
แก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บทำไมจะต้องเจอเรื่องแบบนี้ด้วยอย่าเด็กพวกนั้นเปิดประตูเข้ามาไม่ดูตาม้าตาเรืออีกต่างหากแล้วเจ้าบ้านนั้นมาถึงก็ชกเอาชกเอา ไม่ยอมฟังอะไรเลยมันจะมากไปแล้ว คุณยึดอาชีพประเสริฐแบบนี้ดูยังไงถึงได้กลายเป็นผู้โรคจิตไปได้นะโอ้โห
เธออะไรของเขานะพูดน่ากลัวจังเลยสงสัยคนบ้าแล้วมั้งนั่นน่ะ
ไม่ตายสิ ที่เราจะพักใจได้ก็มีแต่ที่บ้านเท่านั้นเมียสุดที่รักแล้วก็ลูกสาวที่น่ารักบ้านที่อบอุ่นสวีทโฮมของเราคนเดียวใช่แล้วคืนนี้ทำสุกิยากิกินดีกว่าไม่ได้กินมานานแล้ว กลับมาแล้วจ้า
กลับมาแล้วเหรอคะ
คุณคะวันนี้กลับเร็วจังเลย
อ้าวโยจิโกะพ่อซื้อมาฝากนะ
อ๋อสุกิยากิเหรอคะหนูรักพ่อที่สุดเลยค่ะ
แล้วจะทานเยอะๆเลยนะทานเยอะๆ
<laughs> โยชิโกะเรียวโกะรอเดี๋ยวก็แล้วกันนะพ่อจะกลับไปหาเดี๋ยวนี้ล่ะ กลับมาแล้วจ้า
กลับมาแล้วเหรอครับ ทำไมมาช้าจังล่ะครับอาจารย์ใหญ่แล้วทำไมจะได้แต่งตัวอย่างนั้นล่ะครับ
ทำไมมาบ้านของฉันเนี่ย
ท่านผอ.น่ะให้ผมมาแล้วสิครับ เรื่องเอกสารการประชุมก็เลยให้ผมเอามาให้ที่นี่นะครับอาจารย์ใหญ่
ว่าไงนะ
นี่มาอะไรเนี่ย เนื้อเหรอไม่อาจารย์ใหญ่เนี่ยซื้อกับข้าวเองนะฮะ
เนื้อสุกิยากินี่ถ้างั้นคืนนี้ทำสุกิยากิทานกันดีกว่านะ
แหมน่าอร่อยจังเลยนะครับ
เนื้อเนี่ยมันซื้อมาให้แกกินหมดธุระแล้วก็รีบกลับไปซะไปเลยกลับไปเดี๋ยวนี้
ตายจริงคุณทำไมพูดแบบนั้นล่ะคะเขาน่ะอุตส่าห์มาถึงที่บ้านเราแล้วทั้งทีนะ อาจารย์โอนิซึกะถ้าไม่รีบกลับแล้วก็อยู่ทานข้าวด้วยกันก่อนนะคะ อาจารย์
แม่ขอบคุณครับ
ข่าวว่าเด็กนักเรียนในห้องของอาจารย์ไปเป็นดาราด้วยใช่ไหมคะ
โอ้โนมุระนั่นเหรอผมเป็นคนแนะนำเองล่ะครับเด็กคนนั้นน่ะ
อ๋อเหรอคะงั้นอาจารย์ก็มีผู้อยู่ในวงการบันเทิงด้วยสิ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับแต่ก็รู้จักอยู่สองสามคนน่ะ
นี่แล้วขอตั๋วฟรีได้บ้างไหมล่ะคะมีคอนเสิร์ตที่หนูอยากไปดูอยู่ด้วยนะ
พูดอะไรเนี่ยจ๊ะหน้าที่เราคือเรียนหนังสือนะ
ขอโทษนะครับขอข้าวเพิ่มอีกสักถ้วยได้ไหมครับ
อ๋อได้สิคะแหมทานเยอะๆเลยนะคะแม้มีคนหนุ่มๆอยู่ในบ้านแล้วครึกครื้นดีจริงนะคะ
พูดอย่างนี้ได้ยังไงทุกทีก็มีพ่ออยู่บ้านทั้งคนนินทา แม่ขอเบียร์หน่อย
ไม่ต้องหรอกครับอาจารย์ใหญ่ไม่ต้องเกรงใจเอาเบียร์มาเลี้ยงผมแล้วครับ
ไม่ใช่สำหรับแกฉันจะดื่มเองต่างหากเล่า
ก็อยู่ในตู้เย็นยังไงล่ะใครจะกินก็ต้องเดินไปหยิบเอาเองสิ
โธ่แม่อะไรกันเนี่ย
อ๋อจริงสินะนี่โยชิโกะไหนๆอาจารย์ก็มาแล้วทานเสร็จแล้วให้อาจารย์โอนิซึกะนะสอนหนังสือให้ด้วยเลยเป็นไง
อ๋อแต่ว่า
ไม่ได้นะจะให้เจ้ามนุษย์วานอนเนี่ยเข้าไปในห้องโยชิโกะไม่ได้เด็ดขาด
โอ้ ยคนน่ะอยู่เฉยๆเถอะนะ ฉันได้ยินมานะคะว่าอาจารย์นะสอบวัดความรู้ได้คะแนนเต็ม500เลยด้วยนะคะ
อ๋อจริงด้วยนะครับตอนนั้นผมได้เต็มนี่
อันนั้นมันเกิดการผิดพลาดต่างหาก
ปีนี้โยชิโกะก็จะสอบเอ็นแล้วถ้ามีตรงไหนไม่เข้าใจก็น่าจะลองถามอาจารย์ให้รู้เรื่องไปเลยดีกว่านะจ๊ะ
อาจารย์อนิสกากรุณาด้วยนะคะ
สบายมากเลยครับ คนที่สอบได้เต็มอย่างผมจะดูแลลูกสาวของคุณอย่างดีเยี่ยมเลยล่ะครับ
อาจารย์คะทางนี้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะอาจารย์
โอ้ย นี่มันอะไรกัน ทั้งเรียวโกะทั้งโยชิโกะไปหลงชื่นชมไอ้เจ้าลิงวานอนนั้นอยู่ได้ ผู้ชายที่จะอยู่ในบ้านหลังนี้ได้มีแต่ฉันคนเดียวเท่านั้นเฟ้ย
พิเศษจังเลย
จะทำอะไรล่ะคะนั่นน่ะ
เอาละมานอนตัวนี้ซะดีๆนะ
อย่ามาเลียตรงนั้นสิ
อยู่นิ่งๆได้ไหมเล่า
เอ้ยโยชิโกะ
อ้าว
มีอะไรเหรอครับอาจารย์ใหญ่ฝึกเล่นกอล์ฟเหรอครับเนี่ย
เปล่า
เจ้าโอนิซึกะนั่นกลายเป็นครูสอนพิเศษไปเลยล่ะครับแหมฟังดูเหมือนเป็นเรื่องตลกเลยนั่นเนี่ย
ให้ตายสิฝันร้ายชัดๆไม่ใช่แต่ในโรงเรียนไอ้เจ้าลิงนั่นน่ะมันยังตามไปรังควานถึงบ้านฉันอีก เหมือนถูกเตือนเชื้อโรคบุกอย่างนั้นเลยล่ะ
ถ้างั้นอาจารย์ใหญ่คงจะเป็นห่วงแย่สินะครับ Man and woman ที่อายุยังน้อยต้องอยู่ใน under หลังคาเดียวกันแม่ แย่จริงๆเลย
ไอ้ลูกสาวของผมนะผมไม่ห่วงหรอกไม่ใช่คนที่ทำอะไรบ้าๆเหมือนไอ้เจ้าลิงนั่นนี่
ยิ่งคิดแบบนี้มันก็ยิ่ง dangerous มากเลยนะครับ ไม่เคยได้ยินหรอกครับยิ่งวางใจก็ยิ่งเสียใจ ถ้าไว้ใจลูกตัวเองมากเกินไปมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับจะบอกให้ มาติวบทเรียนพิเศษที่ให้พ่อแม่รู้ไม่ได้ใช้ My Body นี่แหละเป็นอุปกรณ์ในการเรียนการสอนเอาละ Let repeat after me ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ <laughs> อ้าวอาจารย์ใหญ่
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
เป็นโรคกระเพาะเพราะความเครียดอีกแล้ว หมอบอกให้เลิกเครียดเด็ดขาดแต่มันทำได้ง่ายๆสมัยกันเล่า โธ่ ครับฮัลโหลอุชิยามาดะครับ อะไรโอนิซึกะติดสัมพันธ์กับเด็กอย่างนั้นเหรอ
อาจารย์ซันโนมารุบอกว่าเห็นอาจารย์อนิสกะกำลังเดินโอบไหล่เด็กสาวในชุดนักเรียนอยู่แถวๆย่านโรงแรมในชิบูย่านะครับ ที่จริงผมก็ไม่ได้คิดจะมาฟ้องเรื่องอะไรหรอกนะครับคือผม ยังไม่ได้ถามกับเจ้าตัวด้วยแค่เห็นเขาเดินอยู่กับเด็กตอนดึกๆนะครับยังไม่รู้เลยว่าเรื่องราวเป็นยังไง แต่ว่าถ้าเงียบเฉยไว้มันก็เหมือนกับทรยศอาชีพตัวเองยังไงก็ไม่รู้ผมเห็นภาพแบบนั้นผมเองก็ไม่ชอบหรอกนะครับ
นายจะคิดยังไงมันก็เรื่องของนายที่ฉันอยากรู้ก็คือนายเห็นมาจริงๆหรือไม่เท่านั้นเองนะ
คือว่า
เห็นเองเลยใช่ไหม
ครับ
งั้นเหรอ อาจารย์โอนิซึกะน่ะเหรอ
スイートホーム。
อย่างนั้นเหรอ อาจารย์โอนิซึกะน่ะเหรอ
ผู้ชายคนนั้นไม่สมควรที่จะดำรงตำแหน่งอาจารย์สืบต่อไปเพราะเขาคิดไม่ซื่อกับเด็กนักเรียนนะครับ ถ้าจะพูดให้ถูกคือเขาไม่มีคุณสมบัติที่เป็นครูอีกต่อไปแล้วครับท่านผู้อำนวยการ กรุณาตัดสินเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
อาจารย์โอนิซึกะล่ะคะ
เรากำลังตามหาอยู่ครับแต่ก็ไม่เจอเลย
ก็คงจะกลัวความผิดเพราะมีคนไปเห็นเข้าก็เลยหนีไปแอบที่ไหนละมั้งครับเพราะว่าเขาคงจะคิดแบบนั้นแน่ๆเลยว่าไงครับท่านผอ.ครับ
แต่เราก็ไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะ
และหลักฐาน
แค่บอกว่าเห็นน่ะใครก็พูดได้ทั้งนั้นแหละ ไม่มีหลักฐานพิสูจน์แต่ไปตัดสินเขาแบบนี้คุณว่ามันจะไม่เกินไปหน่อยแล้วเหรอคะคุณอาจารย์ใหญ่คิดดูสิ
แต่ว่า
คือว่าพอดีตอนนั้นผมถ่ายรูปไว้ครับ
แม่งั้นก็แจ๋วไปเลยนะเนี่ย แล้วทำไมไม่เอามาให้ดูตั้งแต่แรกล่ะ
คือผมไม่ได้กล่าวว่าจะเอามาเป็นหลักฐานหรอกนะครับ แต่พอดีผมมีกล้องติดตัวไปด้วยก็แค่กดชัตเตอร์เอาไว้เท่านั้นเองนะครับ
นี่มันอะไรเนี่ย
เป็นไงครับทีนี้คงจะรู้นิสัยของโอนิซึกะแล้วสิ
ตายน่ารักจังเลย
นี่คือเจ้าหนูแฮมที่บ้านผมนะครับ
แล้วลูกโอนิซึกะเล่า
ผมหยิบผิดนะครับ รูปนี้ครับ
<laughs> เป็นไงครับท่านผอ.มีหลักฐานชัดแจ๋วขนาดนี้โอนิซึกะคงจะเถียงอะไรไม่ออกหรอกครับ ว้า
เห็นชัดๆเลยว่าโอนิซึกะอยู่กับเด็กม.ปลาย
แบบนี้อภัยให้ไม่ได้นะครับสาวน้อย pretty girl แบบนี้ซะด้วยทำแบบนี้ไม่สมควรจะเป็นอาจารย์คนอีกต่อไปแล้วนะครับ
เข้าใจแล้วล่ะ พรุ่งนี้เช้าช่วยแจ้งอาจารย์ทุกคนด้วยว่ามีประชุมด่วน และเราจะตัดสินความผิดของอาจารย์โอนิซึกะในการประชุมเลยด้วยนะคะ
โยชิโกะล่ะโยชิโกะอยู่หรือเปล่า
อ๋อไม่อยู่หรอกค่ะ
ว่าไงนะ
เห็นบอกว่าไปหาอาจารย์โอนิซึกะให้ช่วยสอนตรงที่ไม่เข้าใจ
ที่ไหนอะ
เห็นเขาบอกว่านัดกันแถวๆชิบูย่าอะไรนี่
กะไอ้เจ้าลิงนั่น มันคิดจะแย่งทุกสิ่งทุกอย่างจากฉันมาหรือไงนะทั้งโรงเรียนทั้งครอบครัวและนี่มันยังคิดจะแย่งสมบัติล้ำค่าของเรา จะแย่งลูกสาวที่รักของเราไปอีกแบบนี้อภัยไม่ได้ คนอย่างแกที่ต้องฆ่าให้ตายด้วยมือของฉันเองนี่แหละโอ้ โยชิโกะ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 หายไปไหนแล้ว แล้วนั่นมันอะไรกัน
<laughs> เธอไม่มีทางหนีรอดหรอกนะยอมซะดีๆดีกว่า
อย่านะปล่อยฉันไปเถอะ
<laughs> เอาละเดี๋ยวฉันจะทำให้เธอได้ขึ้นสวรรค์เอง
ฉันไม่ยอมหรอกนะพ่อจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละโยชิโกะ
เชิญเลยนะครับ วันนี้เราจัดให้เป็นปาร์ตี้ชุดแฟนซีสำหรับลูกค้านะครับถ้าต้องการชุดอะไรก็บอกได้เลยนะครับเรามีจัดเตรียมให้บริการทุกรูปแบบเลยนะครับ
โอนิซึกะล่ะเจ้าลิงนั้นมันอยู่ที่ไหนอะ
ไม่มีลิงนะครับ
ลิงไงล่ะเอาลิงออกมาแซ่
เข้าใจแล้วล่ะครับถ้างั้นก็เชิญทางด้านนี้เลยครับ
นี่มันอะไรกัน
ก็ชุดลิงไงล่ะครับ
จะบ้ากันมาใหญ่แล้วโอ้ยโยชิโกะ
อ้าวอะไรอะลิงนี่นาอุ้ยตายแล้วน่ากลัวจากไหนเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย วาย ลิงยักษ์ละวาด
โยชิโกะ
โอ๊ย
อะไรนะ
อย่านะ
โยชิโกะ
เฮ้ยลิงพูดได้
อยู่ไหนนะโยชิโกะ ช่วยตอบพ่อหน่อยสิลูกโยชิโกะลูกอยู่ไหน อะไรกันนะพวกแก ที่จะทำอะไรกับฉันอย่างนั้นเหรอ นี่ไงฉันก็ต้องเอาตัวลูกสาวฉันกลับคืนมาให้ได้อย่าขัดขวางฉันนะ พวกแกทั้งหมด ก็คิดจะทำลายความสุขเล็กๆน้อยๆของฉันไปด้วยอย่างนั้นเหรอ ทำลายความสุขความอบอุ่นในครอบครัวของฉันเหรอ จะมากไปแล้ว นึกว่าฉันจะไม่สู้หรือไง ถ้างั้นฉันจะสู้ให้ดู ถึงแม้ว่าตัวฉันจะตายก็ตาม เข้ามาเลยเจ้าพวกงี่เง่ารับใช้ชาติ อย่านึกว่า เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แล้วฉันจะกลัวนะเฟ้ย ต่อให้มีปืนฉันก็สู้อยู่แล้ว เหลียวโกะโยชิโกะ ขอพลังให้พ่อด้วยเถอะ พลังที่จะช่วยพ่อสามารถปกป้องลูกเมียได้ยังไง โยชิโกะ
เอาละรู้สึกว่ามันจะนิ่งแล้วนะ อ้าวเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
น้อยแน่ไม่รู้มันบ้าเรื่องอะไรกันนักหนาไอ้พวกกินเงินเดือนภาษีไอ้คนที่น่าจะถูกจับคือโอนิซึกะต่างหากเล่าฉันถูกมาทำลายครอบครัวแท้ๆแล้วฉันก็เป็นถึงอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนมัธยมเซรินไม่มีเหตุผลอะไรเลยสักนิดที่ต้องถูกตำรวจจับอย่างนี้ ไอ้นั่น
ว้าย
วาย
น่าเกลียดจริงๆเลย
เมื่อวานนี้มีอาจารย์ใหญ่โรงเรียนมัธยมที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งถูกจับข้อหาทำอนาจารในที่สาธารณะ
อาจารย์ใหญ่อุชิยาบาดารู้สึกยังไงช่วยบอกเราด้วยนะครับ
อาจารย์ทำแบบนี้มาอาจารย์หรือไงอ่ะ
ออกมานะ คนแล้ว
เอาแบบนี้นะ โรคจิต อับอายขายหน้า
หนูไม่เอาด้วยแล้วหนูทนชีวิตแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้วหนูเกลียดพ่อที่สุด
คนอย่างคุณน่ะไปตายซะเถอะไป
ใครจะยอมถูกจับง่ายๆฉันไม่ยอมหรอกจนกว่าจะได้ตัวโยชิโกะลูกฉันกลับมาให้ดู
อ้าวทำอะไรอยู่เหรอครับอาจารย์ใหญ่
โอนิสกะ
แก้ผ้าประท้วงเหรอครับ แต่ตอนเนี้ยเขาเลิกฮิตกันไปแล้วนี่นะ
ใช่ฉันนะโยชิโกะล่ะโยชิโกะอยู่ที่ไหนอะ
เออเนอะ
โยชิโกะปลอดภัยแล้วลูก
อาจารย์นิสกา อาจารย์นิสกาอยู่ไหนคะ
อ๋ออยู่นี่จ้า
อาจารย์มาหลบอยู่ตรงนี้เองเหรอคะ
หมายความว่ายังไง แล้วเป็นไงบ้างล่ะคงจะมันน่าดูเลยใช่ไหมล่ะของวันนี้เนี่ย
อุ้ยสุดยอดเลยเลยค่ะหนูน่ะสั่นสะเทือนไปหมดทั้งตัวเลย
สั่นสะเทือนเหรอนี่ฉันมาไม่ทันเวลาแล้วเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้มันก็ต้องตามไปข้างละฉันจะฆ่าแก อย่าอยู่เลย
คราวหน้านะอาจารย์พาหนูมาดูคอนเสิร์ตอีกนะคะหนูชอบ
คอนเสิร์ตเหรอ
ก็ที่นี่มันในโรงแรมนี่ค่ะหนูก็เลยมาคนเดียวไม่ได้อายคนอื่นเขา
แล้วก็มาสองคนนะไม่น่าอายกว่าเหรอ
แหม
ถ้างั้นรูปถ่ายนั่นก็ตอนที่มาดูคอนเสิร์ตด้วยสิ
นี่ดึกป่านนี้แล้วเหรอคะเนี่ยพ่อหนูยิ่งดุเก่งอยู่ด้วยอ่ะไม่เคยเชื่อใจหนูเลยสักนิดนึงหนูน่ะเบื่อเบื่อจริงเลยอ้าวเสื้อฝนละคะ
ฝนหยุดแล้วนี่ไม่ต้องใส่หรอก
แหมน่าเสียดายออกอ่ะ
เอาเถอะนะช่างมันเถอะ อาจารย์ใหญ่อย่าให้ตำรวจจับนะครับ
ผอ.ครับมันก็อย่างที่ผมพูดนี่แหละครับ กรุณาระงับการประชุมวิสามัญที่จะจัดในวันนี้ด้วยนะครับ
แล้วทำไมถึงได้
เจ้าโอนิซึกะ อาจารย์โอนิซึกะน่ะเป็นคนสำคัญของโรงเรียนนี้นี่ครับเขา รักนักเรียนและเขาก็รักการสอนแบบนี้คงจะเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่เขาจะทำเรื่องเสื่อมเสียจน มีความสัมพันธ์กับเด็กนักเรียนแบบนั้นผมเชื่อใจเขาครับอยากจะลองเชื่อใจอาจารย์โอนิซึกะดูครั้งหนึ่งฮะ
เข้าใจแล้วล่ะค่ะ งั้นก็ระงับการประชุมซะนะ ฉันดีใจมากเลยนะที่อาจารย์ใหญ่เข้าใจแล้วก็เชื่อใจอาจารย์อนิสกะแบบนั้นนะคะ เรามาพยายามด้วยกันดีกว่านะเพื่อยกระดับมาตรฐานการศึกษาให้ดีขึ้น
ครับ ชื่อของฉันก็คืออุชิยามาดะฮิโรชิตอนนี้อายุเข้าวัยกลางคนแล้ว แต่บางครั้งก็มีเหมือนกันที่คนอย่างฉันเต็มใจก้มหัวให้คนบางคนแบบนี้
ว่าได้สวยดีนี่
ถ้าต้องลบทิ้งก็น่าเสียดายนะ
คือว่าปล่อยไว้แบบนี้คงจะไม่ได้หรอกนะ ยังไงก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้ก่อนดีกว่านะก่อนที่จะถูกลบ
ทุกคน ฉันน่ะเอาสีมาเพิ่มแล้วล่ะ นี่ไง
อ้าวสีลอยแล้วล่ะอ้าว
อ้าวอีกแล้ว
อาจารย์ใหญ่โดนเต็ม
อาจารย์ใหญ่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ขอโทษนะคะ
มันเช็ดไม่ออกซะด้วยสิ
ก็เช็ดไม่ออกอะสิปะโถ
ห้องพักครูอยู่ตรงไหนไม่ทราบ ฉันชื่อคาเดนะนาโอะจะมาเป็นครูประจำห้องพยาบาลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เรียกว่านาโอจังก็ได้นะจ๊ะ
นาโอจัง
แต่ว่าเรื่องสัดส่วนนะเป็นความลับ
โอ้ยบอกตรงๆซะนะว่าแอบลอกข้อสอบคนอื่นนะ
ก็นาโอจังบอกว่าถ้าสอบได้ไม่เกินระดับที่50จะสอนให้รู้จักสาวใหญ่อย่างลึกซึ้งนี่นา
อะไรนะ
ถ้าใครสอบได้ไม่เกินอันดับที่50ฉันจะออกเดทด้วยก็ได้นะจ๊ะ